คดีฆาตกรรมหญิงสาวคนหนึ่งที่มีเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์ถึง สามสิบแปด คน แต่กลับไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ หรือโทรเรียกตำรวจเลยแม้แต่คนเดียว ทั้งหมดนี้นะคะเป็นพาดหัวข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อมีคดีฆาตกรรมหญิงสาวที่ชื่อว่าคิตตี้ เจโนวีสหรือแคทเธอรีน เจโนวีสค่ะ โดยหญิงสาวคนนี้เนี่ยถูกฆาตกรรมอยู่ใกล้กับอพาร์ตเมนต์ของเธอและมีเพื่อนบ้านจำนวนมาก มองเห็นเหตุการณ์นี้แต่กลับไม่มีใครโทรหาตำรวจหรือให้ความช่วยเหลือ สะท้อนให้เห็นถึงบรรยากาศของความเป็นเมือง แล้วก็ไม่ได้มีความสนใจใยดีต่อกัน และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด nine one one หรือเบอร์โทรศัพท์สายตรงถึงตำรวจในนิวยอร์กค่ะ แต่เรื่องราวทั้งหมดกลับไม่จบลงเท่านี้เมื่อ ห้าสิบ ปีต่อมาได้มีคนค้นหาคำตอบของเรื่องราวคิตตี้ เจโนวีส แล้วก็ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เรื่องราวที่หดหู่ไม่แพ้กัน นั่นก็คือการทำงานผิดพลาดของกระบวนการยุติธรรมและสื่อค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีคนศึกษาเกี่ยวกับตัวเลข สามสิบแปด คนในพาดหัวข่าว ซึ่งปรากฏว่าตัวเลขนี้ไม่ได้มาจากการบันทึกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ว่ามาจากบทสนทนาบนโต๊ะอาหาร ระหว่างผู้บัญชาการตำรวจกับนักข่าวก็คือบรรณาธิการของ New York Times ในช่วงเวลานั้นค่ะ ซึ่งบทสนทนาบนโต๊ะอาหารนี้นะคะก็เป็นการพูดคุยทั่วไปถึงเรื่องราวคดีฆาตกรรม แล้วอยู่ดีๆเนี่ยตำรวจเขาก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์นี้มีคนเห็นเหตุการณ์ถึง สามสิบแปด คนนะแต่ว่าไม่ได้มีผู้เข้าไปช่วยเหลือ ทำให้คนที่ได้ฟังแน่นอนค่ะว่าพอได้ยินเรื่องราวแบบนี้ก็ต้องตกใจ แล้วก็นำไปเป็นข่าวและหลายคนเนี่ยก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงๆ ตัวเลขจริงๆ ที่ได้รับการตรวจสอบมาแล้ว ซึ่งก็คาดว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยน่าจะมาจากการพูดคุยกันในวงการตำรวจ แล้วก็เล่าต่อเป็นทอดๆมาจนถึงหูของผู้บังคับบัญชาค่ะ แต่เรื่องตัวเลขเนี่ยก็อาจจะยังคงเป็นปริศนานะคะ แล้วก็ยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความมากน้อยแค่ไหนหรือเป็นจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่เป็นจริงแน่ๆ แล้วก็ไม่ได้รับการพูดถึงเนี่ยก็คือตอนที่จับตัวคนร้ายได้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขาเข้าไปขโมยของในบ้านหลังนึง แล้วคนที่โทรแจ้งตำรวจแล้วก็ช่วยเหลือให้ทุกอย่างเรียบร้อยได้เนี่ยคือเพื่อนบ้านของเขา ซึ่งมันย้อนแย้งกับเหตุการณ์ที่บอกว่าเพื่อนบ้านของคิตตี้เนี่ยไม่ได้มีความให้ความสนใจหรือไม่ได้มีความใยดีต่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเลย เพราะฉะนั้นแล้วข้อเท็จจริงอันแสนย้อนแย้งเนี่ยนะคะกลับไม่ได้รับการนำเสนอในสื่อแต่อย่างใด แต่ก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าตอนที่มอสลีย์หรือว่าคนที่เป็นผู้ร้ายเนี่ยค่ะเขาถูกจับกุมแล้วก็ได้รับสารภาพว่าเขาได้ทำคดีฆาตกรรมอีกสองคดีด้วยกัน คดีหนึ่งเนี่ยยังหาตัวคนร้ายไม่ได้ แต่ที่น่าสนใจคืออีกคดีหนึ่งเนี่ยจับตัวคนร้ายไปแล้ว นั่นแสดงว่ามีแพะรับบาปในคดีนี้ค่ะ ซึ่งคนที่ถูกจับตัวไปก่อนหน้าเนี่ยนะคะ ในหลายปีต่อมาเลยก็มีคนที่ไปสัมภาษณ์เขาในช่วงวัยเกษียณ ซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ย มันเหมือนเป็นช่วงวัยรุ่นอายุ สิบแปด ปีที่ถูกจับตัวไป แล้วก็ถูกสอบสวนหลายชั่วโมงหลายต่อหลายครั้งเลยถูกกดดัน แล้วก็ให้อดอาหาร ให้อดนอน ห้ามเจอพ่อแม่ด้วยความกลัวความกดดันที่ประดังประเดเข้ามาเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่ากลัวตายไม่อยากจะตายอยู่ในคุก เขาก็เลยตัดสินใจรับสารภาพค่ะ ซึ่งคำสารภาพนั้นนะไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ตราบาปที่ติดตัวเขามาตลอด แต่ยังทำให้คนรักของเขาที่กำลังจะแต่งงานเนี่ยความสัมพันธ์สูญสิ้นไป แล้วคนในครอบครัวพี่น้องเนี่ยก็ต้องแยกย้ายกันไปอยู่คนละที่เลย และสิ่งเหล่านั้นยังเป็นบาดแผลในใจของเขามาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็เหมือนน้ำตารื้น แล้วก็ยังนึกถึงเลยว่าภาพในวันนั้นนะคะมันยังหลอกหลอนเขาจนถึงช่วงที่เขาจะเกษียณอายุแล้วในช่วงอายุนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นบาดแผลแล้วก็ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญยิ่งกว่าคดีฆาตกรรม แล้วก็การที่เพื่อนบ้านเนี่ยเฉยเมยไม่ใยดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คนธรรมดาเนี่ยกลายเป็นเหยื่อด้วยการทำงานที่ผิดพลาดของสื่อแล้วก็กระบวนการยุติธรรมค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยก็นับว่าเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับหลายๆคนไม่ว่าจะในอดีตปัจจุบันหรือในอนาคตว่าให้ถี่ถ้วนในทุกๆการทำงานไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือกระบวนการยุติธรรม เพื่อไม่ให้มีเหยื่อที่เกิดขึ้นโดยที่เป็นผู้บริสุทธิ์หรือทำให้คนธรรมดาเนี่ยตกเป็นเหยื่อของกระบวนการยุติธรรมแล้วก็สื่อที่ทำงานผิดพลาดนั่นเองค่ะติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้คนแล้วก็เหตุการณ์หลากหลายทั่วโลกได้ที่ทุกช่องทางของ The People สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ